ที มันจะโดนก็เพราะไอ้เนี่ยตกอย่างเงี้ย
อยู่ในกอนั่น
น่ะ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  ถ้าเกิดเป็นไม้แรกน่าจะโดนแล้วตีอย่างเงี้ย มันก็รู้ของมันเนาะ ไอชิบหาย ไม่เอาแล้ว ตกแบบแมะกัดมบอย่างนั้นน่ะ โดน <laughs> ขย้ำอย่างนี้ก็โดนตกง่ายมากเลยอะปลา <laughs> ชะโดครับวิ่งถ้าเกิดวิ่งเงี้ยชะโดแน่นอนไม่ต้องพูดถึง เต็มคอ ปะไปดีกว่าตกจนเบื่อปลาครับนี่ <laughs> ดูแต่ละตัว <laughs> บิ๊กบิ๊กทั้งนั้น นี่ ปลาของนี้น้ำลงกัดโคตรดีครับผมแล้วก็ตามเก็บชะโดแว้นแล้วก็มันมีพวกปลาช่อนอะไรด้วยครับก็ป่าปลายครับคลองนี้ปลาล่าเหยื่อเยอะก็ อีกหนึ่งทางเลือกครับผมแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับเนี่ยครับ โอเค เจ๊โอเคฝากด้วยฮะดูช่อนตัวนี้ดิ บิ๊กวันนะ <laughs> ดูกับมือ <laughs> โอเคครับผมฝากด้วยครับผมวันนี้โดนแอร์ไลน์อย่างเดียวเลยสุดยอดมากครับ มีติดกระเป๋าไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนลองซื้อติดหากันดูครับผมตัวหนึ่ง70 บาทครับผมใช้ได้ถ้าเกิดปลามันตั้งใจกัดนะมันใช้ได้หลายที่แต่ถ้าเกิดปลามันกัดเล่นๆโดนพวกชะโดแว้นอะเหยื่ออาจจะพังง่ายนะครับเพราะตัวยางมันนิ่มนิดนึงเจอฟันพวกชะโดมันคมอยู่แล้วตัวเล็กๆโอเคครับผม ฝากไว้ด้วยครับเจ้าแอร์ไลน์เด็กตกปลาผม สุดยอดมากครับ เกลือน เอายามเย็นอย่างเดียวพอ